ดวงการงานการเงินสำหรับคนวันอังคารประจำเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร ดวงตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเครียดมันกังวล จนหาทางออกในเรื่องงานเรื่องเงินไม่เจอไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ขอบอกคุณเลยนะคะว่าทุกปัญหามีทางออก เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมานั่งคิด นั่งพิจารณาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรก็แก้ไปทีละเปาะทีละเรื่อง แต่บอกคุณเลยนะคะ คุณอย่าไปนั่งกังวลให้เสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณกำลังได้รับโชคก้อนใหญ่ อาจจะเป็นเงินจากการที่ลงทุนร่วมกับเพื่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเงินที่ลูกหนี้มาคืนคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเงินจากการที่คุณถูกลอตเตอรี่ก็เป็นได้นะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ในเร็ววันนี้ และคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองเห็นไหมคะ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองทุกปัญหาไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงิน มันจะได้รับการแก้ไขหมดเลย คุณจะหมดหนี้หมดสิน คุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะมีความสุขในทุกๆเรื่องในเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปเครียดไปกังวลกับเรื่องราวที่มันยังมาไม่ถึง อย่าเครียดกังวลไปล่วงหน้า แล้วใช้ชีวิตในเดือนมีนาคมอย่างมีความสุขดีกว่านะคะ